สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่นะคะ หลังจากแม่ป้าแมว หายไม่สบายนะคะอาการดีขึ้นเนาะนี่นะคะป้าแมวก็จัด ข้าวอาหาร หวานคาวทุกอย่างนะคะ ให้แม่ใส่บาตรทุกวันเลยนะคะ ที่มือแม่ถือนั่นก็คือ โอวัลตินนะคะน่ะเขาจะดื่มโอวัลตินร้อนทุกวันเลยแม่ ค่ะป้าแมวก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ดูแลกันไปนะคะ FC ดูแลกันไปเนาะ นี่นะคะป้าแมวก็ดูแลแม่ของป้าแมวนี่นะคะ ดู สิคะ ถามว่าทำไมไม่ตัดผมให้แม่ แม่บอกยังไม่ยาวป้าแมวก็เลยไม่อยากจะขัดใจเนาะก็ปล่อย นะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่นะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ โมทนาบุญกับแม่ป้าแมวนะคะ โมทนาบุญบุญนี้ก็ส่งถึง FC ทุกท่านนะคะ ขอให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง อุดมสมบูรณ์ทุกประการนะคะ นะคะท่าทางจะอร่อยเนาะ โอวัลตินร้อนๆนะคะ เนาะ ดูแลพ่อแม่ป้าแมวก็เหลือ พระอยู่องค์เดียวแล้วค่ะ อยู่ในบ้านเนาะ ใครก็จะไม่ดูแลก็ปล่อยเขาป้าแมวก็ดูแลเท่าที่ป้าแมวดูแลได้เนาะ นี่นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นทรัพย์เจริญนะคะ ที่ป้าแมวคัดแยกออกมานะคะ FC หน้าตาเขาจะด่างลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นทรัพย์เจริญเนาะป้าแมวก็มีให้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลย ให้กระถางละ เอาไปกระถางละ70 บาทนะคะ FC กระถางละ70 บาทเนาะมีแค่นี้นะคะ มีอยู่4กระถางค่ะทรัพย์เจริญนะคะ70 บาทจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ โลละ15 บาทค่ะ ใบช้ำฉานะคะ ค่าส่ง5 กิโลอยู่ที่30 บาทค่ะ FC ใบช้ำฉานะคะ ค่ะ เช้านี้ ไม่มีอะไรมากนะคะ คิดถึง FC ทุกท่านค่ะ โมทนาบุญพร้อมกันนะคะ สาธุ
อภิวาทนาเสเลสเนจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ ค่ะ เดี๋ยวตอนสายๆป้าแมวจะพาไปชมบอนสีของพี่พรทิพย์นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มา บอกว่าแม่ป้าแมวเป็นยังไงบ้าง ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ป้าแมว แล้วก็ตัวป้าแมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า